เลือกสิ่งที่ใช่ช็อปสิ่งที่ชัวร์ เลือก You Shopping TV
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยกับสินค้าคุณภาพดีส่งตรงถึงบ้านคุณ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ You Shopping TV เลือกสิ่งที่ใช่
ช็อปสิ่งที่ชัวร์เลือก You Shopping TV
เลือก You Shopping TV แล้ววันนี้ค่ะก็อยู่กับโบลิ่งค่ะ
แป้งโกะค่ะ
คุณผู้ชมคะสังเกตไหมคะว่าวันนี้เราสองคนดูกระตือรือร้นมากเลย ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาในวันนี้นะคะ ได้รับรางวัลการวิจัยดีเด่น แล้วก็มีผลงานต่างๆ มากมายเลยนะคะ แล้วก็เขาขายดิบขายดีมากๆที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของ You Shopping TV เลย ก่อนหน้านี้ออกอากาศมาแล้วถึง 3 รอบนะคะ มียอดขายทะลุกว่า
ว้าว
100,000 กระปุกเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจัดงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้า แน่นอนว่าเรามีภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วยค่ะ
ตอนทาตอนกลางคืนนะคะตื่นขึ้นมาตอนเช้าหน้ารู้สึกนิ่มขึ้นแล้วก็ใสขึ้นสิวหายลงแล้วก็ฝ้ากระก็น้อยลง LE LUKE ฟานใช้เพียงแค่คืนเดียวตื่นขึ้นมาเห็นผลเลยค่ะ
งั้นตอนนี้ขอเรียนเชิญคุณเล็กเจษฎาลุ่งสาครสวัสดีค่ะ
โอ้ยได้เจอตัวจริงด้วย สวัสดีค่ะพี่เล็ก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
โอ้ โห
คือแบบว่าหล่อมีออร่ามากนะคะ
คุณผู้ชมคะกล้องคะก่อนอื่นไม่ต้องแล้วหน้าแป้งโกะกับโบลิ่งซูมมาเลยค่ะ
ออร่าสะท้อนแสงมาก
คุณนอกจากหน้าออร่าแล้วรูขุมขนต่างๆ คือมองไม่เห็นเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ พี่เล็กผิวดีมาก คือก่อนหน้านี้พี่เล็กเป็นคนผิวดีอยู่แล้วหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
มีปัญหาอะไรเหมือนคนอื่นเขาบ้างไหม
ก็คือ มันก็มีปัญหากับทุกคนนะครับผมก่อนหน้านี้ผมก็มีปัญหาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิวเรื่อง
อ่ะ
ค่ะ
ของฝ้ากระเรื่องของริ้วรอยต่างๆเพราะว่า
อืม
ค่ะ
บางทีที่เราอายุเพิ่มมากขึ้นต่างๆเนี่ย
ใช
อื่ม
เพราะว่าฮอร์โมนในร่างกายต่างๆเนี่ยเราก็ลดลงถ้าเราอยากจะมีผิวหน้าที่เด็กเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
มันต้องมีอยู่3ปัจจัยด้วยกันในการ
สามปัจจัย
ดูแลรักษาผิวหน้าของเรานะครับผม
ค่ะ
อ่า
ก็คือขั้นตอนการทำความสะอาดผิวหน้า
ใช
ทำความสะอาด่ผิวหน้าอันนี้สำคัญเลยนะบางคน
ถือว่าสำคัญมากๆ
ใช่
ล้างหน้าไม่ดีทำความสะอาดไม่ดีเป็นนะเป็นสิวริ้วรอยต่างๆตามมานะ
ไม่แล้วบางคนแบบขี้เกียจไงคือแต่งหน้าตั้งแต่เช้าแล้วบางทีแบบไปทำงานดึกบางทีไปเที่ยวก็เออล้างล้างล้างแล้วก็นอนไปเลย
ใช่
ใช่ครับและขั้นตอนที่2ของเรานะครับผมนั่นคือการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับสภาพผิวของเรานั่นเอง
ค่ะ
อ่า
เลือกผลิตภัณฑ์อันนี้ถามนิดนึงพี่เล็กมีเคล็ดลับไหมว่าเอ๊ะต้องเลือกยัง
ใช่ครับ
เลือกยังไงอ่ะ
ไง
อันดับแรกเนี่ยเราต้องมีการทดสอบหรือว่าหาผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะกับธรรมชาติของเราหรือว่า
ค่ะ
เลือกจากธรรมชาติทั้งหมดอย่างเงี้ยเพราะว่าการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาติเนี่ยหนึ่งก็คือป้องกันของอาการแพ้ได้แล้ว
อ๋อค่ะ ใช
นี่ไง
นะครับผมแล้วก็บางผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือไม่มีการแต่งสีไม่มีการแต่งกลิ่นด้วยและก็ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะครับ
่ นี่คือการเลือก ค่ะ
ค่ะ
ผมก็คือการป้องกันนั่นคือการใช้ครีมกันแดดที่เหมาะกับสภาพผิวของเรานั่นเอง
อืม
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกันแดดมันจะเป็นหรอต้องใช้หรอฉันเป็นคนที่แบบไม่ได้โดนแดดไงไม่ได้โดนแดดอยู่แล้วแต่คุณรู้ไหมบางทีแบบแสงไฟอย่างเงี้ยอย่างเราอยู่เนี่ย
บางคนละเลยบางคนละเลย ไฟนีออนธรรมดาเนี่ยแหละพอดีเลย
ก็ต้องใช้เลยนะ
ใช่ครับ
นี่คือ 3 ขั้นตอนนะคะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆอ่ะ
ง่ายๆ
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่พี่เล็กบอก โอ้โห พี่เล็กขาได้รับรางวัลการันตีการวิจัยดีเด่นต่างๆ มากมาย อยากจะรู้แล้วละสิว่ามีสูตรมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์คุณภาพเยี่ยมแบบนี้คะ
ครับผมตัวผลิตภัณฑ์ LE LUKE ฟานตัวนี้จะเป็นการเติมเต็มน้ำในชั้นผิวของเราเนี่ยให้ดูฟูขึ้นดูใสขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นเองครับ
ค่ะ
โอ้โห เหมือนเป็น whitening สูตรออกซิเจนเติมน้ำเติมอากาศทุกอย่างให้ผิวเหมือนชีวิตอะแล้วมีตัวไหนที่เด็ดๆอยู่ในนี้อีกคะ
ครับ ตัวนี้เด็ดๆเดี๋ยวเราจะหยิบยกประมาณ 3-4 ตัวด้วยกันนะครับผม
อ่ะได้ค่ะ
อ่า
ตัวแรกของเรานะคือตัวของไพลัสเมลัสตัวของเมล็ดแอปเปิลนะครับผม
ค่ะ
ตัวนี้จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดู
อืม
bright ดูกระจ่างใสขึ้นจะเป็นการเติมเต็มให้กับเหมือนเซลล์ผิวต่างๆเนี่ยที่ดูแบบหายไปให้
อ๋อ ค่ะ
นี่ไง
ฟื้นฟูขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง
เคล็ดลับเขาเรียกว่านอกจากที่น่าจะขาวสว่างกระจ่างใสด้วย
อืม
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมที่บอกว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยต่างๆถูกต้องไหมพี่เล็ก
ใช่ครับผมและอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวของถั่วเหลืองต่างๆเนี่ย
อืม อ
ค่ะ
จะทำให้ชั้นผิวของเราดูแข็งแรงดูแข็งแรงมากขึ้นดู
ืม
อืม
จะแบบว่าเป็นการเติมเต็มเส้นคอลลาเจนต่างๆในชั้นผิว
อืม
นี่ไง
นั่นเองนะครับ
อื
คือเรียกง่ายๆว่าสวยครบเลยคืนเดียว
ม
และก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวไฮไลท์ของเราตัวของวายแยมต่างๆนั่นเอง
ค่ะ
วายแยม
ใช่ครับจะ
เป็นยัง
ค่ะ
เป็นการกระตุ้นฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยให้ดูสร้างขึ้นดูกลับมาใสมาดูเด็ก
ไงคะ แต่ละตัวนะคะที่พี่เล็กพูดมานี่คือตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยเขาเอามารวมอยู่ในผลิตภัณฑ์ของ
ใช่แล้วครับ
LE LUKE ฟรานซ์กระปุกนี้เลยค่ะ
ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะแตกต่างจากตัวอื่นที่เราเคยใช้ครีมมาทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกของเราเนี่ยก็คือไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะครับผม
ค่ะ
อืม
เนื้อครีมของเราเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะครับผมหรือบางคนที่แพ้พวกน้ำหอมต่างๆก็จะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เกิดอาการแพ้ต่างๆมากมายนะครับซึ่งตัวนี้ไม่ใส่เข้าไปอย่างแน่นอนนะครับ
อ๋อ อ๋อ
โอ้โหคือเรียกง่ายๆคุณผู้ชมคะตัวนี้มีค่าเป็นกา
ครับ
อ่ะ
สามารถใช้ได้กระปุกเดียวทุกอย่างจบ
อ่ะ
จบแน่นอน
แน่นอน
พี่เล็กบอกว่ามีอีกหนึ่งตัวที่บอกว่าขายดียอดถล่มทลายนะคะ มาในรูปแบบของเซรั่มด้วย
ใช่ครับ ใช่ก็คืออยู่ในเซตนี้นั่นเองนะครับผม
นะคะ อ๋อ นี่เช
ซึ่งตัวของเซรั่มเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของฝ้ากระหรือว่าเป็นหาเรื่องของสิวต่างๆที่เกิดบนใบหน้านะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ช่วยที่ทำให้ผิวหน้าเราดูขาวกระจ่างใสขึ้น7 วันรู้เรื่องครับ
อืม 7 วันเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม อันนี้ทายังไงคะพี่เล็ก
แค่ทาตอนเช้าและก่อนนอนเท่านั้นนะครับประมาณ 1-2 หยดแค่นั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของกระฝ้าจุดด่างดำต่างๆ
วันนี้
ใช่ตัวนี้ได้เลย
ต้องเซรั่มตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
และตัวนี้นะครับสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายอย่างที่บอกไป
อืม
ค่ะ
ว่าของเราเนี่ยเป็นเวชสำอางแล้วก็ทำมาจากธรรมชาติแท้ๆ
ค่ะ
100% ด้วยกัน
อืม
ครับ
พี่เล็กคะแล้วบอกว่าเห็นมีอีกหนึ่งตัวที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเช่นเดียวกัน
ครับ ใช่ครับ
นั่นก็คือครีมกันแดดใช่ไหมคะ
ซึ่งครีมกันแดดนี่สำคัญมากๆนะครับอย่างครีมกันแดดของเราลูกฟ้าเนี่ยก็คือจะมีค่า SPF PA 50 PA บวกๆนะครับผมเป็น
อื
CC ครีมด้วยเหมาะสำหรับคนที่มีทั้งผิวสองสีหรือว่าผิว
ม อ่ะ
ค่ะ
ขาวก็สามารถใช้ได้ครับ
จะบอกว่าสามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องเลือกเบอร์เพราะบาง
ใช่ครับ
อืม
คนกังวลว่าเอ๊ะฉันผิวขาวอ่ะต้องเบอร์1เบอร์2ไหมฉันผิวคล้ำต้องเบอร์3เบอร์4ไหม
ใช่ครับ
ไม่ว่า
ตัวนี้
คือตัวนี้สามารถใช้ได้หมดเลย
จะผิวเฉดไหนได้หมดเลยนะคะไม่ต้องกังวลเลยว่าซื้อมาแล้วจะเข้าหรือเปล่า
โอ้โห
อย่างที่บอกว่าเป็น CC ครีมคือเป็นการปรับผิวให้สว่างแล้วคือหน้าไม่ drop ระหว่างวัน
ดูไบรท์ขึ้น
ที่
ใช่ครับ
ด้วย
สำคัญมันเจ๋งตรงไหนรู้ไหมโบลิ่งมันกันแดด SPF 50 PA บวกบวก
พี่เล็กแบบวันนี้มาหน้าใสกิ้งแบบนี้นะคะทุกคนก็อยากจะรู้แล้วสิว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์มาขนาดนี้เขาจะมาโชว์หน้าสดให้ดูในรายการด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องเพราะบางคนบอกว่าเอ๊ะเมคอัพมาหรือเปล่าแบบกบมาหรือเปล่าเป็นสิวเป็นกระเป็นฝ้าหรือเปล่า
อ๋อ นี่คือจริงๆนี่คือหน้าสดหน้าบริ้งมาอ อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราอยากจะล้างหน้าให้คุณผู้ชมดู แล้วก็มีการมาร์กหน้าในรายการด้วย
ถูกต้องคุณผู้ชมจะได้รู้วิธีการมาร์กว่าอย่างที่พี่เล็กเจษฎาบอกว่า มาร์กหนาๆคืนเดียวรู้เรื่องเป็นยังไงเดี๋ยวพี่เล็กจะสาธิตให้เราดูเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะให้พี่เล็กทำการล้างหน้าโชว์แล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบผลิตภัณฑ์กันเลยคือพี่เล็กก็
ได้เลยครับ
คือ
บอกว่าไม่รู้จะล้างอะไรเพราะวันนี้พี่เล็ก่ก็สดมา
ใช เออล้างคือ
คือล้างบ้านๆเนี่ยแหละนะ
เอาง่ายๆว่า
ล้างได้
ง่ายๆเลย
ล้างบ้านๆแบบนี้เลยโอ้โหคุณผู้ชมคะ
พี่เล็กวิธีการล้างหน้าคือวักๆแล้วก็สบู่ถูคือเอาง่ายๆว่า
สังเกตนะคะคุณผู้ชมคะนี่คือขั้นตอนแรกที่พี่เล็กได้กล่าวมาตั้งแต่ต้นรายการว่าขั้นตอนที่1
อ่ะ
อืม
ในเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ของการเริ่มล้างหน้าเริ่มดูแลเริ่ม cleansing ต่างๆ
คือจริงๆก่อนหน้านี้เขาก็หน้าสดอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าเราแบบอุ๊ยขาวใสจริงหรือเปล่านะนี่ก็คือล้างหน้าเดิมแหละ
ค่ะ
<laughs> ให้คุณผู้ชมเห็น
ล้างหน้าเดิมเดี๋ยวมาอีกนิดนึง
ขออีกอันนึง
ได้
ล้างอีกน้ำหนึ่ง
พี่เล็กบอกว่าเผื่อยังไม่สะอาด
อ่า
อ่ะ
อ่ะขอบคุณครับ
เช็ดหน้าเลยค่ะ
ค่ะผิวดีมากๆคือหลังจากที่โดนน้ำยิ่งทำให้หน้าเขาเต่งขึ้นนะดูกระจ่างขึ้นมาก
ผู้ชายคนนี้ไม่มีรูขุมขนค่ะ ใช่ พอผู้ชมทางบ้านบอกว่าเอ๊ะเมคอัพมาหรือเปล่าสงสัยนี่เรามาล้างให้เห็นว่าเนี่ยเรามีการล้างจริงแล้วด้วย
ใช่ครับ
ดูผิวหน้าได้เลยออร่ายังอยู่
นี่คือให้เห็นกันแบบ real time เลยคุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปว่าเอ๊ะเป็นดาราต้องลองรองพื้นนู่นนี่หรือเปล่าวันนี้ผิวดีแต่กำเนิดได้
กาฝ้าจุดด่างดำใครที่สงสัยว่าเอ๊ะพี่เล็กเจษฎาของเรามีกาฝ้าจุดด่างดำหรือเปล่านะคะดูได้เลย
อยู่ใกล้ๆยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ครับก่อนที่จะบอกโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวเรามาสาธิตกันดีกว่านะครับว่าวิธีการทาครีมม้าของเราเนี่ยที่ถูกต้องเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เชื่อว่าหลังจากที่เราทาหน้าล้างหน้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อที่พี่เล็กพูดไว้ว่าต้องหนาต้องหนาเป็นยัง
ทายังไง
ใช่ทายัง
ไง
หลายคนอยากจะรู้แล้วละสิ
ไงนะครับผม เราเนี่ยทาไปทั่วหน้าเลยใช่ใช่ครับทาไปเลย
เปิดกระปุกปุ๊บควักมาได้เลย เยอะแบบนี้ได้เลยพี่เล็ก
แบบนี้เลยถ้าใครอยากจะแบบว่าหน้าไบร์ทหรือว่าคนที่มีเป็นปัญหาเรื่องสิวเนี่ยก็คือทาตรงจุดที่มีปัญหาอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ
ย้ำนิดนึงย้ำ
หนาๆนิดนึง
คุณผู้ชมครับกระปุกนี้ใช้ได้ 1-2 เดือนเลยนะคะ
ใช่ครับ
ยืนยันเลยนะคะว่าไม่ว่าจะมีใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวแพ้ง่ายเพราะต้องบอกว่ารอบดวงตาเนี่ยมันสำคัญ
ใช่ครับ
ใช
มากคุณผู้ชมบอกว่าบางทีทาครีมบำรุงไปแล้ว
ใช่ครั่บ
ต้องเว้น
ต้องแยกนะแต่ตัวนี้สามารถ
แต่ว่า
ทาได้หมดเลย
ใช้ได้เลยเงินไม่ต้องเสียแพง
บางคนนะ
ได้ผลตอบรับเลย
พี่เล็กขาคนที่เป็นสิวมากๆบางคนทำผิดวิธีไปกดไปทำไปเร่งไปกระตุ้นมันเห่อหนักกว่าเดิมอีก
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ ก็คือมีรีวิวจากทั้งผู้ใช้จริงหรือว่า
ค่ะ
ค่ะ
จากเพื่อนดาราเหล่าเซเลบก็มีเหมือนกันนะครับ
วันนี้ค่ะเรามีโปรโมชั่นเฉพาะ You Shopping TV เท่านั้นที่ไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้อีกแล้วและคุ้มค่าที่สุดเลยค่ะค่ะ
ไปฟังโปรแรกกันก่อนเลยค่ะที่ซื้อมาร์กกันแดดปกติจาก 2,500 บาทวันนี้เหลือเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้น
ว้า วคุ้มมากๆนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมพูดถึงตัวกันแดดตัวเดียวเนี่ยก็
ใช่ค่ะ
1,250 บาทแล้วนะคะเรียกได้ว่าเพิ่มเงินอีก
ใช่
40 บาทได้
เหมือน 40 บาท
คู่เดียวเลยได้ไปเลย1คู่
ถูกต้อง สำหรับใครที่อยากจะได้มาร์คเซรั่มกันแดด 3 อย่างนี้นะคะปกติ 4,500 บาทวันนี้ You Shopping จัดให้แล้วค่ะ เหลือเพียงแค่ 1,890 บาทเท่านั้น
ว้าว
ใช่แล้วครับ
ค่ะ รีบโทรมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่ 025415833 ย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ 025415833 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรครับ
เหลือบตามามอง เราเข้าโปรแป๊บเดียว คุณผู้ชมคะ มาร์คซึมเร็วมาก
ซึมลงไปในผิวเหมือนไม่ได้ทาเลยเลยอะ
ใช่ แล้วคือถูกจริง
แป๊บเดียว
แล้วตอนนี้รู้สึกว่ามันเย็นสดชื่นด้วยนะครับ
คุณ
อยากให้ทุกคนแบบได้ลอง
อืม
นะครับผม
แหมคุณผู้ชมคะผลิตภัณฑ์ของ LE LUKE FRANCE เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆค่ะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมยอดขายถึงได้ถล่มทลายกว่าแสนกระปุกขนาดนี้ค่ะแน่นอนนะคะว่าในช่วงหน้าเราจะมีผู้ใช้จริงเป็น VJ สาวสวยสวยมากแล้วเธอคนนี้เป็นคนที่แบบไม่เชื่ออะไรง่ายๆแล้วเป็นคนที่ไม่เปิดใจเลยเลย
ว้าว อ้อ
ก็คือเป็นการตอกย้ำจากครั้งที่แล้วนะครับที่เราได้
ค่ะ
ค่ะ
เจอกันแล้วว่ามาดูครั้งนี้อีกว่าเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างด้วย
เออ
อ๋อนะคะหลังจากที่เธอเนี่ยเป็นผู้ที่ทดลองใช้จริงแล้วก็
ค่ะ
ใช่
ยกใจให้กับ LE LUKE FRANCE นะคะในช่วงหน้าเธอมาแน่นอนอดใจรอสักครู่ค่ะ
ครับ
ปัจจุบันมีหลากหลายสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาผิวหน้าทั้งฝุ่นควันความเครียดซึ่งบางครั้งคุณก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้จนทำให้ผิวหน้าหมองคล้ำเกิดสิวฝ้ากระจุดด่างดำรูขุมขนกว้างมีริ้วรอยก่อนวัยแต่ต่อไปนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วย LE LUKE FRANCE Sure de la Crème ครีม whitening สูตรออกซิเจนสำหรับปรับสมดุลผิวโดยเฉพาะด้วยสารสกัดจากธรรมชาติช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิวช่วยให้ผิวกระชับเต่งตึงละเอียดเนียนนุ่มช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำให้จางลงและยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวพรรณดูสดใสอ่อนเยาว์จนคุณรู้สึกได้ทันทีที่ใช้เพียงหนึ่งคืน You Shopping TV ขอนำเสนอ LE LUKE FRANCE Sure de la Clean 2 โปรสุดคุ้มโปรที่ 1 ซื้อครีมมาร์กหน้าและครีมกันแดดวันนี้จากปกติราคา 2,500 บาทเราลดให้คุณเหลือเพียง 1,290 บาทเท่านั้นและยิ่งคุ้มไปกว่านั้นอีกกับโปรโมชั่นที่ 2 ซื้อครีมมาร์กหน้า 1 กระปุกเซรั่ม 1 กระปุกและครีมกันแดดทั้งหมดนี้จากปกติราคา 4,500 บาทลดเหลือเพียง 1,890 บาทเท่านั้นพิเศษเป็นการฉลองยอดขาย 100,000 กระปุกในรายการ You Shopping TV เท่านั้น โทรหาเราเลยที่ 02-541-5833 ย้ำ 02-541-5833 เลือกสิ่งที่ใช่ช็อปสิ่งที่ชัวร์เลือก You Shopping TV
เอาละค่ะท่านผู้ชมกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายท้ายสุดของรายการแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่เมาท์มอยกันต่อ แต่ว่าช่วงนี้พิเศษสุดๆเลย เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญเรียกง่ายๆว่าเป็น VJ สาวสวยหน้าใสนะคะมาอยู่ในรายการมาให้ทุกท่านได้ยนต์โฉมกันแล้ว เพราะฉะนั้นช้าไม่ได้แล้วนะคะขอต้อนรับคุณแพตตี้เลยค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเชิญ
ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
โอ้โห
ด้านนี้
ค่
สวยไหมค
เลยค่ะ
ะ
รับ
สวยจร
สวยเปิ
ออร่า
งๆ
รี้ยว
จับมากๆตั้งแต่เดินเข้ามา โอ้โหวันนี้ค่ะเราได้ถามในรายการเลย
ถูกต้อง
จะได้รู้ว่าเขามีเคล็ดลับอะไรถามเลยดีกว่า
โอ้ ค่ะ คือหนึ่งเลยเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีเวลาไปเข้าคลินิกทำทรีทเมนต์ทำอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ ไม่มีคือด้วยทำงานอยู่
หรอ
แล้วเราก็จะแบบหาตัวช่วยเพราะว่าด้วยความที่ผิวหน้าเมื่อก่อนนะคะมีปัญหาเรื่องรูขุมขนพอเริ่มมีน้องเอสโตรเจนมันตกไงฮอร์โมนตกปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือผิวเนี่ยที่มันเคยไม่เป็นอะไร
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ทุกวันนี้คือแพ้ง่ายรูขุมขนกว้างขึ้นหน้าเหี่ยวลงและริ้วรอยก็
แพ้ง่าย โอ้โห
ว้าย
มา
นี่
ตายแล้ว
เลยอะค่ะ
ไง คือมีปัญหาในเรื่องรูขุมขนเนี่ยเกี่ยวกับพวกตอนแบบท้องตอนใกล้คลอดตอนคลอดอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
พอได้ข่าวว่าคุณแพตตี้มีน้องแล้วด้วย
ใช
อย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าเอสโตรเจนเหมือนฮอร์โมนเราอะค่ะเวลาที่เรามีแบบฮอร์โมนพรั่งพรูตอนช่วงสาวๆเราก็จะหน้าใสหน้าตึงใช่ไหมดูแบบ
่ ค่ะ นี่ ใช
ใ
่
อุ้ยทำไมสวยจังเลยตอน
ช่
ถูกต้อง
สาวๆ
ค่ะ
แต่พอเริ่มมีน้องเอสโตรเจนมันตกไงฮอร์โมนตกปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือผิวเนี่ยที่มันเคยไม่เป็นอะไรเลย
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ทุกวันนี้คือแพ้ง่ายรูขุมขนกว้างขึ้นหน้าเหี่ยวลงและริ้วรอยก็
แพ้ง่าย โอ้โห
ว้าย
มา
นี่
ตายแล้ว
เลยอะค่ะ
ไง
แล้วทำยังไงคะแก้ไขปัญหาตรงนั้นยังไงไปเจอกับ
ต้องบอก
Le Look France ได้ยังไง
ตอนแรกอะไม่เคยหาวิธีทำได้เลยนอกจากโบ๊ะหน้าอย่างเดียว
โบะหน้า
โบ๊ะ
ยิ่งโบยิ่ง
คือ
รองพื้น
หนา
ถูกต้อง
พอเมื่อไหร่เข้าฉากถ่ายรายการต่างๆคือโบ๊ะใส่อาศัยโบ๊ะเอา
โบ๊ะเลย อัดเต็มแต่ว่า
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็คือทำรายการอยู่ช่องหนึ่งเป็นพิธีกรเนี่ยแล้วก็เจอพี่
ค่ะ
ใช่ครับ
เล็กมาในรายการแล้วพี่เล็กก็มาพูดเรื่องผลิตภัณฑ์ตอนแรกเราก็แบบโอ๊ยของดารา
ค่ะ ไม่เชื่อ
แอนตี้ก่อนใช
ขายของหรือเป่ล่า
นะแล้วเขาก็ให้นะมอบให้เราเราก็ไม่ใช้ด้วยนะ
ไม่ใช้
คือหยิ่งไง
คือเอาไปตั้งวางไว้เฉย
เอาไปตั้ง หลายๆคนเป็นแบบนี้ใช้มาแบบพอไม่เชื่อไม่เปิดใจเอาไปวางไว้
จริง
เอาไปวาง
ก่อน
เออใช่
แล้วทำไมถึงได้ผิวพรรณดีขึ้นอย่างนี้ล่ะคะในเมื่อวางแล้ว
คืออย่างนี้ค่ะพอหลังจากนั้นเนี่ยก็เจออีกครั้งหนึ่งพี่เล็กก็มา
ค่ะ
ใช่ครับ
พูดเรื่องราวของสรรพคุณแล้วก็เอาผู้ใช้จริงมาเราก็เริ่มเห็นผิวหน้าพี่เล็กตั้งแต่วันแรกที่ไปเอ๊ะทำไมดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆคือเขาเพิ่งทำแรกๆเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยลองใช้ดูดีกว่า
อ่
เปิดใจเปิดใจ
เปิดใจพอใช้เชื่อไหมคะครั้งแรกคืนเดียวรู้เรื่อง
า
คืนเดียว
โอ้โห
คืนเดียวรู้เรื่องจริง
อย่างที่
จริง
เดี๋ยวก่อนคือ
บอก
ใช้มานานหรือยังคุณแพตตี้ใช้มานานหรือยัง
ถ้าจากวันนั้นจนวันนี้ประมาณ3 เดือนก็คือ
3 เดือน
เฮ้ย3 เดือนเอง
เข้ากระปุกที่2เลยนะไม่ได้ใช้เยอะนะ
โอ้โห
กระปุกที่ 2เท่านั้นคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าคืนเดียวรู้เรื่อง
ใช่ ค่ะ
จริงๆ
คือรู้เรื่องในที่นี้คือตื่นมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ตื่นมาความรู้สึกแรกคือหน้านุ่มมาก
หน้านุ่ม
หน้านมโห
อยากให้กล้องค่ะโค้ดหน้าเลยคุณแพตตี้แล้วก็พี่เล็กคือคุณดูได้เลย
โค้ดเลย ดู
นี่ต้องบอกว่าอย่างที่
รูขุมขนอยู่ตรงไหน
เกาหลี
ฮอร์โมนเอสโตรเจนคือหายไปแล้วด้วยนะอย่างที่คุณแพตตี้บอกตอนนี้คือขจัดปัญหาทุกสิ่งอย่าง
อ๋อ จริงๆ
รู้สึกได้ในคืนแรกรู้เรื่องเลย
ใช่
3 เดือนคือรู้เรื่องแล้วต้องบอกว่าตัว Max เนี่ยคือ love เลยได้ใช้แล้วก็
love มาก
love เลย
love มากแล้วก็เมื่อกี้ก็เพิ่งพูดกับพี่เล็กว่าเชื่อไหมว่าเคยแอบนอกใจไปใช้ตัวอื่น
อ่ะ
แต่ความรู้สึกไม่ใช่เลยค่ะ
คือลองจะใช้อยู่แล้วแต่คิดว่าอันอื่นดีกว่าแล้วลองไปใช้
คือแอบนอกใจสุดท้ายก็กลับมาหาคนเดิม
ใช่แอบนอกใจ แต่เชื่อไหมว่าทุกคนเป็นคนที่นั่งอยู่ตอนนี้ก็เป็นคือทุก
<laughs> ถูกใช
ค่ะ
คนนะอ่ยากลองอะไรใหม่ๆหมดแต่
อ่า
ใช่
สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาที่ Le Look Fran เพราะว่าคือตัวนี้บอกจริงๆว่าตอบโจทย์มากเช้าขึ้นมาเราต้องไปงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาร์กไว้กลางคืนตื่นขึ้นมาคือหน้า
นี่ อ่ะ
bling เลยนะ
ไม่ยุ่งยาก
แล้วมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆของ Le Look France
คือหลังจาก
ใช้ด้วยหรือเปล่าคะ
สั่งซื้อมาคือเป็นตัวเซรั่มซึ่งตัวเซรั่มเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่เหมือนกับผลิตภัณฑ์เซรั่มตัวอื่นๆที่เคยใช้
อืม มันยัง
ต่างกัน
เลยอะ
ไงมันยังไงคะ
ยังไงคะ
เนื้อด้วยเนื้อเซรั่มด้วยที่ต่างแล้วก็เวลาทาซึมได้เร็วมากแล้วที่สำคัญ
ว้
ซึม
นะไอ้ตัวกระที่มันเคยแบบว่ามีเยอะๆอะ
าว มีปัญหาในเรื่องของกระฝ้
กระเนี่ยจะ อยู่บริเวณตรงโหนกแก้มเนี่ยคือจะเห็นชัด
ใช่ชัด
ใช่
มาก ไม่ว่าจะบอกยัง
มาก
คือใช่ต่อให้
ไงก็จะเห็น
ถูก
เมคอัพหนาแค่ไหนนะมาใกล้ๆยังไงก็ต้องเห็นจุดด่างดำกระฝ้าต่างๆ
ก็เห็นอยู่ดี แล้วเกิดอะไรขึ้นคะหลังจากที่เซรั่มลงไปปุ๊บ
อื้อหือดีกว่าเดิมเนี่ยค่ะคือมาร์คเราก็ประหยัดลงเพราะมาร์คเราก็จะใช้เป็นอาทิตย์ละครั้ง
ดีกว่าเดิม
ใช่ซึ่ง
อ่
พอ
ตัวนี้เราก็ใช้แค่ทุกวันได้ใช้เช้าและ
า
ใช
ก่อนนอนนะค่รับแล้วก็
คือเซรั่มสามารถใช้ได้เช้าแล้วก็ก่อนนอน
ก่อนนอน
อ่
ได้เลย
แล้วก็ใช้เป็นตัวแรกด้วยซึ่งเซ
า
เป็นตัวแรก
ค่ะ
รั่มของเราเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปว่า LE LUKE ฟ้าของเราเนี่ยจะเน้นในความเป็นธรรมชาติ
อ่
ธรรมชาติ
ค่ะ
า
มาก
อย่างนี้
ทุกอย่างเลยนะครับ
ถ้าบางคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าฉันผิวแพ้ง่ายล่ะ
ถ้าคุณแพ้ง่ายอ่ะตัวเนี้ยตอบโจทย์จริงๆ
อ่า
อันนี้ต้อง
นี่
อืม
กล้าการันตีเลยนะ เพราะว่าเคยใช้มาบางตัวเนี่ยแพ้ถึงขั้นแบบเห่อเลย
ค่ะ ใช่พอเหอะแล้ว
ใช่
แต่ตัวนี้ไม่มี
คือเป็นหนักกว่าเดิม
รักษา
ถูก
แน่นอน
ยากด้วย
ต้อง
เริ่มจางลงจางลงเรื่อยๆ
นะคะ ใช่ค่ะจนหน้าดีเลยอ่ะ
แล้วคือผิวก็จะดีแล้วก็ลื่นขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ทุกวันนี้ก็คือใช้เซรั่มเช้าแล้วก็ก่อนนอน เคยเจอ
และครีมกันแดดตัวนี้ที่คุณแพตตี้ประทับใจมากที่สุดเลยคือ
ที่เมื่อกี้เราบอกคือเราเป็นคนขี้เกียจทาอะไรที่มันต้องเยอะแยะ
ค่ะ
เยอะ
อะแล้ว
อ่า
เข้าใจเลย
ตัวนี้คือเกลี่ยแบบไม่จำเป็นต้องโอ๊ยค่อยๆคือ
อ่าค่อยๆปัด
ต้องเอาอะไรมาตบเพื่อให้มันเข้า
3 4 5แล้วมันแล้วเนียนเลยอะค่ะ
อ๋อ
แล้วเนียนไปกับผิวประเด็นคือช่างแต่งหน้าจะทักว่าหน้าเธอไปทำอะไรหน้า bright มาก
นะคะวันนี้พี่เล็กก็บอกว่า
ใช่ครับ
ตอนเช้านอกจากเซรั่มได้แล้วเรามาร์กกันมาตั้งแต่ตอนคืนเซรั่มตอนเช้ายังมีกันแดดที่เป็น SPF 50 PA บวกๆอีก
อ่า อืม
ใช
โอ้โหครบ
ด้วย
ใช่
่
มาก
งั้นเรามาดูเซรั่มกันดีกว่านะครับว่าเนื้อมันเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
อ่า
โอเคเดี๋ยวแพตตี้ขอหยดให้นะคะ
มาเลยค่ะ
ค่ะ
คือผู้หญิงเราเนี่ยใช้หยดเดียวพอไม่ต้องเยอะอ่ะเดี๋ยวนะนิดนึง
แค่หนึ่งหยดอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาเกลี่ยเนี่ยมันจะได้ทั่วหน้าจริงไหมโอ้โห
อืม ทั่วหน้าเลยอืม
ได้ทั่ว
แล้วมันทั่วจริงๆนะคือนี
ซึมง่าย
่มาถึงข้อมือแล้วเนี่ย
อืม
อ่า
ได้ทั่วจริง
อ่ะเดี๋ยวมาสัมผัสกลิ่นกันบ้าง
เป็นกลิ่น
กลิ่น
คือ
กลิ่น
อ่อน
ทุกอย่างจะเป็นความธรรมชาติทั้งหมด
อ่อนๆกลิ่นธรรมชาติพอแป้งโกะเชื่อนะหลายๆคนคือบางคนแพ้น้ำหอมใช้อะไรพวก่นี้ใส่ไปในพวกเครื่องสำอางเวชสำอางนี่แพ้นะ
อืม ใช เพราะว่า คือหลาย ๆคนที่เคยใช้เครื่องสำอางก็จะบอกว่าเฮ้ยกลิ่นเนี่ยมาเป็นอันดับแรกเลยแต่ว่าคุณรู้ไหมว่านั่นคือสาเหตุของการแพ้
ๆใช
แล้วก็ก่อให้เกิดสิวก่อให้เกิดนู่นนี่นั่นมากมาย
่ ถูกต้องนะ
นะคะ
นี่คุณผู้ชม
คะแล้วเนื้อเซรั่มตัวเนี้ยที่เราประทับใจคืออะไรรู้ไหมหนึ่งไม่มันเคยใช้เซ
ค่ะ อ่
ใช่
รั่มแล้วมันไหมคะ
า ใช่เพราะว่าเซรั่มเนี่ยคือจะต้องลงก่อนเลยตั้งแต่ก่อนแต่งหน้า
ถูก
แรกใช่ครับ
นู่นนี่นั่นสักพักกลางวันปุ๊บหน้ามันอืม
นี่
แต่แบบ
ดูซะก่อน
บางที่เขาเอาเซรั่มให้
หนึ่งหยดเท่านั้น
ค่ะ
ซึมแล้วนะคะคุณผู้ชมคะสังเกตดูเลยซึมเร็วมากและที่สำคัญมันไม่เหนียวเหนอะหนะจริงๆ
ไม่เหนียวจริง
อ่า
กลิ่นก็ไม่ใช่แบบอุ้ยตายเราต้องใช้บางอันที่แบบอุ้ยต้องมาหอมฟุ้งนี่คือไม่เป็นกลิ่นแบบ
อืม
ธรรมชาติอ่อนๆ
ๆค่ะ
ฝ้ากระจุดด่างดำทุกสิ่งอย่างตัวนี้คือเป็นตัวปูพื้นผิวเลย
ก็คือ 7 วันเนี่ยเราสามารถรู้สึกได้นะครับว่าปัญหาเรื่องของ
แล้ว ค่ะ
อ๋อ
ฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าความหมองคล้ำที่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาเรื่องของรอยสิวต่างๆที่เคยแบบเกิดขึ้นบริเวณหน้าต่างๆเนี่ย
อืม
โหฝันเป็นจริงแล้วอ่ะคุณผู้ชม
ก็คือจะค่อยจางลงไป
ใช
เจ้าของการันตีเลยว่า
่
7 วันเท่านั้นคุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำรูขุมขนต่างๆ ตัวนี้คือตัวเร่งด่วน
ถูกต้อง
ใช่ครับ
จริงๆ
ถูกต้อง
อ่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วที่ยิ่งจะใช้ควบคู่กับตัวม้าของเราเนี่ยครับโอ้โห
อ่า
คือก่อนนอน
โอ้
จะ
มาร์คเช้ามาก่อนตอนกลางคืนวันไหนที่ไม่ต้องเซรั่มเอ้ยไม่ต้องใช้มาร์คก็ใช้เซรั่มได้เลย
อ่า เช้าทา
ใช่แล้วที่สำคัญคือคนที่เป็นฝ้ากระเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
แนะนำเพราะแม่ของแพทอ่ะเขา
อ่ะ
ค่ะ
เป็นกระเป็นฝ้าตรงช่วงเนี้ยค่ะ
เป็นกระ ผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้น
บางๆ
ใช่
ทุกคนอยู่แล้ว
ใช่หนึ่งคือมันเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนไง
ฮอร์โมนด้วยมี
ค่ะ
แต่พอเขาได้ใช้ตัวเนี้ย
ส่วน ค่ะ
อืม
ควบคู่กันนะคะเขาเอาโปะเอาไว้
ค่ะ อืม
จริงๆ
ประมาณ2 อาทิตย์คือจางจริง
ย้ำนิดนึง คือย้ำนิดนึงเวลาทาทั้งหน้าและย้ำนิดนึง
แล้วบางคนที่แบบเป็นสิวหนักๆเนี่ยก็แค่เอามาโปะไปนะครับสิว
ค่ะ
โปะ
ก็คือ
คือ
ยุบ
ยุบแล้ว
เรียกง่ายๆว่าใครที่มี
เลย
อ๋อ
ปัญหาในเรื่องของสิวสิวอักเสบสิวอุดตันต่างๆ
อืม
ตัวเนี้ยมาร์กหนึ่งคืนเช้ามาเห็นผลแน่นอน
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
หรือบางคนที่มีปัญหาในเรื่องของกระฝ้า เพราะเชื่อเลยว่าประเทศไทยร้อนจริงๆ บางคนละเลยในเรื่องของกันแดดบ้าง ไม่แต่งหน้าบางคนแต่งหนาก็เอาไม่อยู่จริงๆตัวนี้
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่า
ก็ช่วยได้เลย
กันแดดถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขายดิบขายดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องป้องกันวันนี้ค่ะต้องบอกว่าในผลิตภัณฑ์ตัวนี้จาก
ค่ะ
LE LUKE ฟรานซ์สุดยอดจริงๆลองเลย
อ่ะเดี๋ยวลองเลย
มา
ค่ะ
นะคะ
ทดลองกันแดด
ลองตรงนี้แล้วกันเนาะจะได้แบบว่าชัดเจน
ค่ะ คือจะเห็นเลยว่านี่แหละนี่คือเนื้อกันแดดนะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าเขาจะมีความเป็นเหมือน
อ่ะนิดเดียวพอ
CC ครีมใช่ไหมคะตัวนี้
ค่ะใช่ค่ะ
เบา
คือเวลาที่คุณอยากจะแต่งหน้าแบบไม่ต้องจัดมากแต่งหน้าที่รู้สึกว่าทุกวันในการแต่งหน้าทาให้เป็นการรองพื้นผิวให้รู้สึกได้ว่าแป้งมันติดหน้าแล้วก็ทำให้คือ
ๆอ่ะ ใช่
CC ครีมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้หน้าไม่ drop ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มันเป็นประสิทธิภาพ CC ครีมก็คือ Color Control ถ้าเกิดคือระหว่างวันอะปกติเวลาเราเห็นนะคนที่เขาทาตอนเช้าแต่งหน้าสวยเลย
ค่ะ สวยเลย
บ่ายปุ๊บเริ่มเทา
เห็นไหมคุณ
เขียวบ้าง
เขียว
ผู้ชม
เทาบ้าง
สังเกตว่าเนื้อตรงนี้มันจะมีความกระจ่างขึ้นนี่คือเป็นการแค่ทากันแดดนะหน้ากระจ่างขึ้น
ไม่เราไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าอะไรป่ะตอนแรกเราก็งงนะเพราะแม่เราก็ผิวหน้าแบบคล้ำกว่าเราอย่างเงี้ย
นะ
อ่ะ
ค่ะ
แต่พอใช้ตัวเนี้ยเขาปรับสภาพตามสี
ใช่
คือ
ผิวเลย
อ๋
ก็คือสามารถใช้ได้
หน้าสว่าง
อ
คน
กระจ่างใสมีออร่ากันไปอีก
ผิวคล้ำก็สามารถใช้ได้ครับผิวขาว
ใช่
อ๋อ
ก็สามารถ
อ๋อ
คือทุก
ใช้ได้
ใช่
เฉดสีผิวคือเอาง่ายๆว่าออกแบบมาเพื่อสาวเอเชีย
ใช่
ใช่ครับ
เพราะบางคนกังวล
ค่ะ
อุ้ยตายแล้วมันเป็นแบบ CC ใช้ต้องมีเบอร์ไหมต้อง1 2
อ่า
อ๋อ
3ไหมหลายๆคนสงสัย
คือบางทีพี่เป็นคนขาวมากพี่ใช้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางคน
ใช่
ใช้ได้เลย
บอกว่าพี่คล้ำมากๆเลยต้องใช้แบบเบอร์เข้มไหมต้องบอกว่าตัวนี้มันจะปรับอัตโนมัติให้เข้ากับสีผิวของคุณเลยนะคะก่อนแต่งหน้าคือตัวนี้เหมาะมากๆเพราะว่าเป็นทั้งกันแดด
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
SPF 50 PA บวกบวกบวก
ใช
อืม
นะคะแล้วก็เป็น
่
CC ครีมในตัวด้วยโอ้สุดยอด
แล้วมันก็สำคัญเนาะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครีมกันแดดต่อน
ใช
จริงๆมันร้อนคือด้านนอกออกไปบอกเราอยู่กันในสตูตรงเนี้ยก้าวเท้าออกไปโอ้โห
เนี้ย
แดดแรง
แล้วยัง
สังเกตเลยว่า
มากคุณผู้ชม
มีแบบว่าส่วนผสมของพวกแบบว่าการบำรุงในตัวด้วยนะ
ไม่มันด้วยอ่ะ อ
เออใช่
ครับสำหรับตัวนี้แล้วก็สามารถใช้ได้ผู้ชายและผู้หญิงด้วย
ืม อ
อื
ค่ะ
๋อคือไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายก็สามารถใช้ได้คุณผู้หญิงก็ใช้ได้เพราะว่ากันแดดจริงๆแล้วทุกเพศใช้ได้หมด
ม ใช่
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
นะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนว่าเฉพาะ You Shopping TV นะคะฉลองยอดขาย 100,000 กว่ากระปุกแล้วต้องบอกว่าขายดีมากค่ะวันนี้นะคะผู้ที่บอกว่าใช้จริงก็ยืนอยู่ตรงนี้คนที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็มาการันตีแบบนี้ค่ะ
ว้า ย ถูกต้อง
ก็คือถ้าใครจำเทปได้คือเทปแรกๆเนี่ยแพตตี้ก็มาออกอันนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นการยืนยันอีกรอบหนึ่ง
ใช
คือ
ก็คือจะ
่
ดูได้
ยังหน้าเรายังดี
เห็นถึงการ
เลย
อยู่
เปลี่ยนแปลงว่า
ถูกต้อง
เออ
มาออกเรื่อยๆเนี่ยก็คือน่าจะเด็กลง
ไม่
เด็ก
เด็กลง
แต่ยืนอยู่ตรงเนี้
ลง
เรื่อยๆ
ยเอาจริงๆคุณผู้ชมคะเรามองไม่เห็นจริงๆว่าทั้งคู่มีรูขุมขน
คือผิวดีมาก
หน้าใสหน้าเนียนมาก
วันนี้คุณผู้ชมบอกเลยว่าต้นทุนของแต่ละคนเกิดมาผิวพรรณไม่เท่ากันแต่วันนี้คุณสามารถเนรมิตผิวของตัวเองด้วยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดแบบนี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมทุกตัวนะคะไม่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นเซรั่มไม่ว่าจะเป็นมาสก์ที่บอกว่าคืนเดียวรู้เรื่องนะคะหรือว่าจะเป็นกันแดดที่ครบทุกสิ่งอย่างให้กับผิวหน้าของคุณ
ค่ะ
นี
นะคะด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้เอาใจจริงๆค่ะรีบโทรหาเราเลยเพราะว่า
่ ค่ะ
LE LUK ฟรานซ์ชัวเดราครีมค่ะจัดให้กับมาสก์ แล้วก็กันแดดนะคะจากปกติ 2,500 บาทค่ะ วันนี้เหลือเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้น โอ้ย
ถูกมา กม
ใช่ครับ
เป็นยังไงคือก่อนหน้านี้นะคะ
ากคุ้มมาก
ออกมาหลายเทปแล้ว หลายคนก็บอกว่าหูยสุดยอดคุ้มมากเลยวันนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ
จริงๆค่ะ
เพราะว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์บอกเลยว่า ตอกย้ำยอดขายแสนกว่ากระปุกแล้วนะคะ
ถูกต้อง แล้วโปรที่ 2 ก็มีด้วยหลายคนบอกว่าเอ๊ะมีโปรแรกเซรั่มอยู่ไหนมาพร้อมคู่กันนะคะสำหรับโปรที่ 2 ได้มาร์กได้เซรั่มรวมไปถึงกันแดดจากปกติ
มาร์คเซรั่ม กันแดด
4,500 บาท วันนี้ค่ะเหลือเพียงแค่ 1,890 บาท
ว้า
โอ้ยทำไมถูก
เท่านั้น
วคุ้ม
พิเศษมากเลยว่ารอบ
คุ้มแสนคุ้มแบบ
มากๆ
เนี้ย
นี้สำหรับ 2 โปรโมชั่นของเราช้าไม่ได้แล้วนะคะ รีบโทรมาได้เลยค่ะที่ 025415833 ย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ 025415833 ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วตอนนี้เราก็เปิดรับบัตรเครดิตด้วย
ใช่แล้วโทรด่วนๆเลยคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องไปปรึกษาใครไม่ต้องไปถามเพื่อนแล้วว่าโอ๊ยแกใช้ตัวไหนดีใช้ตัวนั้นดีสุดท้ายค่ะก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ใช่โอ้ เอาละค่ะ งั้นเดี๋ยวขอให้พี่แพตตี้ฝากหน่อยละกันผลิตภัณฑ์จากเลอลุกฟานค่ะ
ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากนะคะแพตตี้เป็นคนใช้เองแล้วก็การันตีเพราะว่าคุณผู้ชมจะรู้อยู่แล้วเห็นเราเนี่ยจับผลิตภัณฑ์เยอะมากแต่เราจะไม่ค่อยไปการันตีให้ใครแต่ว่าตัวเนี้ยใช้เองและดี
ค่ะ
นี
จริงๆแล้วย้ำนะคะเมื่อ
่
อืม
กี้โปรโมชั่นบอกไป 1,890 คุณผู้ชมเคยไปทำทรีทเมนต์จ่ายแพงกว่านั้นแต่
คุ้มมาก
ใช่
แพตตี้กล้ายืนยันว่าคุณจะไม่ได้รับผลและประสิทธิภาพกับใบหน้าของคุณได้ดีเท่าการจ่าย
นี่
1,890 กับเลอลุคฟราน
โอ้โห
โอ้โห
คุ้มมากๆนะคะคุณผู้ชม
จริงๆ ฝากกันไว้แบบนี้ห้ามรอช้าเลยนะคุณผู้ชมรีบโทรมาได้แล้วค่ะอ่ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวให้พี่เล็กฝากนิดนึงถึงผลงานด้วยแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากเลอลุกฟานด้วย
ยังไงก็ฝากนะครับผมสำหรับผลิตภัณฑ์เลอลูฟ้านะครับผมซึ่งผมเนี่ยตั้งใจทำมานะครับก็คือทั้งทดลองเองทั้งให้
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เพื่อนๆใช้เองนะครับผมเรียกว่าก็ได้กระแสตอบรับมาดีมากๆเลยนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อย่างรางวัลที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวการันตีได้นะครับผมว่าผลิตภัณฑ์เลอลูฟ้าเนี่ยใช้แล้วปลอดภัยมีทั้งอย.การันตีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเลย
อืม อ่า อือหือ
นี
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น่สิวฝ้ากระหรือว่าความหมองคล้ำต่างๆ หรือถ้าใครอยากจะเด็กเหมือนอย่างเราสองคนเนี่ยนะครับผม
ค่ะ
นี่
ตัวนี้เลยนะครับผมเรียกว่าคือเดียวรู้เรื่องครับ
โอ้โห โอ้โห ฟังกันแบบนี้นะคะ ห้ามช้าเด็ดขาดนะคะ รีบโทรมาหาเราเลยได้แต่ตอนนี้ 24 ชั่วโมงนะคะ เรารับโทรศัพท์กันตลอดเลยยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ขอบคุณนะค
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ด้ว
ะ
ย
ะ
ขอบคุณนะคะ โอ้โห ต้องบอกวันนี้เราได้เคล็ดลับดีๆ หน้าใสหน้าเด็กแบบนี้ตลอดเลยเนาะโบเล่
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามผลิตภัณฑ์ดีๆจาก You Shopping TV ได้นะคะ Search ใน YouTube ใน Facebook หรือจะเป็นใน Line แล้วก็เว็บไซต์ค่ะ You Shopping TV แล้ววันนี้ค่ะก็หมดหน้าที่ของเราทั้ง 4 คนแล้ว อย่าลืมเลือกสิ่งที่ใช่
ชอบสิ่งที่ชัวร์เลือก You Shopping TV
เลือก You Shopping TV
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
เลือกสิ่งที่ใช่ช็อปสิ่งที่ชัวร์ เลือก You Shopping TV